คนจะกังวลเรื่องการขายหมูนะครับ
อาครับ
แล้วก็ซื้อซื้อแพงนี่คือแย่แล้วอะลงไป หนึ่งพันห้าร้อย ก็ถือว่าแย่มากแล้วนะครับ
ครับ
บทสรุปก็คือระยะสั้นเนี่ยยังผันผวนยังเสี่ยงอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดภาพ tapering ชัดย่อลงมาเอาละนะครับตอนนั้นก็จะเป็นจุดที่เรามองการลงทุนนะครับแบบเป็น long term มากขึ้นนะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับผ่านทุกๆช่องทางของสำนักข่าว InfoQuest นะครับวันนี้อยู่กับผมชัยรัตน์ พุ่มมาลานะครับกับรายการของ Wealth Me Please นะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งรายการที่เรามีความตั้งใจนะครับนำเสนอเกร็ดความรู้เรื่องของการเงินและก็การลงทุนนะครับผ่านมุมมองของผู้เชี่ยวชาญอันดับต้นๆเลยนะครับมาเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมถึงหน้าจอเป็นประจำในทุกๆสัปดาห์นะครับแต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกับกูรูของเราในวันนี้นะครับอยากให้คุณผู้ชมที่สนใจและต้องการอยากทราบข้อมูลข่าวสารแบบรวดเร็วทันใจนะครับที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประเด็นทางเศรษฐกิจการเงินการลงทุนรวมไปถึงข่าวต่างประเทศและก็ข่าวสารเรื่องของการเมืองร้อนๆด้วยนะครับก็สามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทุกๆช่องทางของสำนักข่าว InfoQuest ได้เลยนะครับและสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปไขข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับประเด็นที่เป็นข้อถกเถียงกันอย่างมากนะครับของผู้ลงทุนนะครับถึงโอกาสการฟื้นตัวของ Set Index ในรอบนี้นะครับโดยเฉพาะในช่วงสามเดือนสุดท้ายของปีเนี่ยเพราะว่าดูเหมือนว่า Set Index เนี่ยได้กลับตัวเป็นขาขึ้นในรอบใหม่นะครับในช่วงเกือบหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบจุดแต่พอเริ่มในช่วงของปลายเดือนกันยายนนี้นะฮะดูเหมือนว่าก็เริ่มมีอาการโซซัสโซเซกันไปบ้างนะครับแล้วก็บางคนบอกว่ามีโอกาสที่จะไปต่อไม่ค่อยไหวนะฮะวันนี้เดี๋ยวเราไปเจาะลึกไส้ในของ Set Index กันนะครับว่าในช่วงสามเดือนสุดท้ายของปีเนี่ยจะมีโอกาสขึ้นหรือลงมากกว่ากันแล้วก็หลายๆเป้าหมายนะครับที่หลายๆคนอยากเห็นนั่นก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดเนี่ยจะมีความเป็นไปได้สักมากน้อยสักแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับกูรูของเราในวันนี้ไปพร้อมๆกันนะครับขอต้อนรับคุณกรภัทร วรเชษฐ์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนกลยุทธ์การลงทุนจากค่ายบริษัทหลักทรัพย์โนมูระ พัฒนสินครับสวัสดีครับคุณกรภัทรครับ
ครับสวัสดีครับโซ่ครับสวัสดีแฟนรายการทุกคนครับผม
ครับผมโอเคครับพี่เอสวันนี้อยากให้พี่เอสที่มาไขข้อสงสัยกันสักนิดนึงว่าอยากในช่วงสามเดือนสุดท้ายของปีเนี่ยฮะน้ำหนักการลงทุนเนี่ยในตลาดหุ้นไทยพี่เอสมองเป็นอย่างไรบ้างครับมีให้น้ำหนักขึ้นหรือลงมากกว่ากันฮะเพราะตอนนี้ดูเหมือนว่าจะน้ำหนักเนี่ยสองข้างนี่จะคาดเดาค่อนข้างลำบากเหมือนกันฮะ <laughs> ครับ
ครับ จริงๆต้องบอกว่าตลาดเองเนี่ยนะครับ ระยะกลางยาวเนี่ยผมคิดว่าเป็น sideway ถึง sideway up นะครับ
ครับ
แต่ว่า ระยะสั้นระดับสักหนึ่งเดือนถึงสามเดือนเนี่ยต้องบอกว่า
อืม
ไม่ค่อยแน่นอนนะครับว่าจะมีภาพที่ออกมาในรูปแบบไหนนะครับเพราะว่า
อืม ครับ
ตัวที่เป็นตัวกำหนดทิศทางตลาดหลักๆเองเนี่ยนะครับมันมีอยู่สองเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องตัวการฟื้นฟูเศรษฐกิจภายในนะครับว่า
อืม ครับ
เราจะมีการเดินหน้า reopening ได้เร็วมากน้อยแค่ไหนนะครับนี่ตัวประคองเชิงบวกนะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งคือประเด็นต่างประเทศนะครับก็คือเรื่องของตัว การเปลี่ยนนโยบายการเงินของเฟดนะครับว่าจะเริ่มขึ้นนะครับในรอบของการประชุมเดือนกันยายนนี้นะครับหรือว่าจะเป็นรอบของการประชุมเดือนพฤศจิกายนนะครับเพราะว่า รอบของตลาดจะมีความแตกต่างกันนะครับโซก็คือถ้าเขาประกาศนะครับ การเปลี่ยนนโยบายการเงินก็คือลดวงเงิน คิว อี เลยในการประชุมรอบเดือนกันยายนเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือตลาดจะปรับฐานลงมาเลยนะครับจะมีภาพการพักฐานลงมานะครับทันที
ครับ
time frame สักเดือนหนึ่งนะครับหรือว่าเดือนครึ่งไม่เกินนะครับหลังจากนั้นก็จะค่อยๆฟื้นตัวต่อเนื่อง
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดบังเอิญนะครับภาพของตัวการประกาศเนี่ยเป็นช่วงเดือนพฤศจิกายนอย่างที่นมระคิดไว้นะครับหรือว่าสำนักวิจัยหลายๆค่ายก็มองคล้ายๆกันว่าอาจจะเป็นรอบนั้นเนี่ยตลาดมันจะไปไหนไม่ค่อยได้นะครับยกเว้นเคสเดียวก็คืออาจจะมีจังหวะ overshoot ได้บ้างถ้าเกิดภาพ reopening เราดูดูดีมากๆอ่ะดูแบบ ฉีดวัคซีนได้เยอะขึ้นวันละ แปดแสน เก้าแสน รายนะครับแล้วก็ตัวเลขผู้ติดเชื้อลดต่ำลงมากว่าหมื่นก็อาจจะเห็นการ overshoot ของเซ็ตขึ้นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นกรอบก่อนนะครับในช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับคงไม่ใช่สามเดือนท้ายในช่วงที่เหลือของปีนี้เซ็ตจะอยู่ในกรอบไหนบ้างข้างบนเนี่ย
อืม อืม
หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย จะไม่เกินตรงนี้นะครับ
ครับ
ส่วนข้างล่างนะครับจะอยู่ที่ range หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก กับ หนึ่งพันห้าร้อย จุดในกรณี worst case นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ผมอยากให้คุณดูแบบนี้ว่า upside กับ downside เนี่ยนะครับเวลาเล่นเอ่อเซ็ตมันวิ่งมาในโซนไหนเนี่ยนะครับเราต้องประเมินว่าเอ๊ะถ้ามัน upside น้อยนะครับเราก็อาจจะค่อยๆลดน้ำหนักออกมานะครับเพราะมีความเสี่ยงในเรื่องตัวนโยบายสองตัวที่ที่ผมได้เรียนไปรออยู่นะครับอันนี้ก็คงเป็นเป็นประเด็นหลักๆของของตลาดนะครับแต่ถ้าถามมุมมองส่วนตัวอยากให้เกิดรอบไหนจริงๆผมคิดว่านะครับเอ่อนักลงทุนจะลงทุนได้ง่ายหน่อย ถ้าเขาประกาศรอบเดือนกันยายนเลยก็คือตอนนี้ผมเชื่อหลายๆคนเนี่ย
อืม
หุ้นขึ้นมา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บวกลบน่าจะมีการลดน้ำหนักกันบ้างบางส่วนไปอยู่แล้วนะครับ
ครับ อ่าครับ
แต่ว่าถ้าเกิด tapering มันมาเร็วจริงๆตลาดมันก็จะเป็นภาพการปรับฐานลงมานะครับปรับฐานลงมาซึ่งก็จะเป็นโอกาสที่เราสามารถค่อยๆ
อืม
เข้าไปซื้อลงทุนนะครับแล้วก็ประเมินอีกทีหนึ่งว่า ภาพของตัว outflow จากต่างชาติเนี่ย จะเป็นแรงกดดันให้ตลาดเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตลาดจะฟื้นจากการ reopening นี่แหละนะครับภาพเนี่ยผมก็จะลงทุนง่ายหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นภาพที่เขาประกาศเดือนพฤศจิกายนก็จะโอ้ ต้องลุ้นหลายส่วนเลยนะครับแรงขับเคลื่อน
<chuckles> ครับ
ตลาดก็จะไปไม่ค่อยได้หนึ่งหกห้าศูนย์ก็จะดูตื้อๆตันๆนะครับถ้าจะ overshoot ไปหนึ่งหกแปดศูนย์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็เป็นอะไรที่ต้องบอกว่าต้องมีแรงหนุนภายในมากพอสมควรนะครับงั้นเลยเป็นภาพที่ผมคิดว่าตลาดเองตอนนี้
อืม
อยู่ในช่วงที่ผันผวนนะครับเทรนระยะกลางยาวเนี่ย ทำท่าว่าจะเป็น sideway up นะครับทำท่าจะเป็น sideway up เพราะฉะนั้น ไม่ว่าตลาดจะ correction ณจุดจุดไหนก็ตามนะครับให้มองมีโอกาสในการซื้อลงทุนแต่เซ็ตแถวหนึ่งหกห้าศูนย์บวกลบควรจะเป็นโซนที่เรามีน้ำหนักหุ้นอาจจะไม่เยอะมากถ้าเซ็ตยังไม่ได้ปรับฐานลงมาจากเรื่อง taper นะครับอันนี้น่าจะเป็นคำแนะนำที่ผมว่านักลงทุนสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ครับ
อืมครับผมอย่างนี้ในเชิงของ valuation เองเหรอครับพี่เอ็ดดี้พี่เอ็ดดี้มองว่าภาวะตอนนี้เนี่ยถือว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยแพงหรือยังฮะในเชิงของ valuation พี อี เนี่ยเรามองได้มากน้อยขนาดไหนฮะ
ก็ ครับคือโอ้ท่านมอง พี อี เนี่ยบอกว่าถ้าเป็น current พี อี ก็ต้องบอกแพงอะนะครับ current พี อีตอนนี้ประมาณ
อืม
ยี่สิบสี่ เท่าที่ที่เซ็ต
อืม
Index หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดนะครับ
ครับ
ถ้าไปดูค่า equity risk premium นะครับก็คือ earning yield นะครับ หักด้วยตัวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ สิบ ปีเนี่ยตอนนี้มันลงมาจะศูนย์แล้วครับโซ่ คือใกล้ๆศูนย์นั่นหมายความว่าอะไร
ครับ
เอ่อตลาดหุ้นนะครับมันมี earning yield ที่ไม่ได้ดีกว่านะครับตัวตลาดพันธบัตรเลยนะครับก็คือ
อืม
earning yield ตลาดหุ้นมันต่ำมากๆมันก็เป็นตัวบ่งชี้อะไรว่าเอ่อราคาหุ้นเนี่ยขึ้นมาจริงนะครับแต่ earning ที่ตามมาเนี่ยมันตามมาไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะครับซึ่งเราก็พยายามมองว่าเอ๊ะตอนนี้มันเป็นสถานการณ์พิเศษนะครับเพราะว่า earning ของตลาดที่หายไปเนี่ยเป็นเหตุการณ์ระยะสั้นนะครับภาพของตลาดเองควรจะมอง looking forward หรือว่ามองขึ้นไปข้างหน้านะครับระดับหนึ่งปีสองปีพอมองไประดับหนึ่งปีข้างหน้า
ครับ อืม
นะครับกำไรปีหน้าเองเนี่ย ถามว่าเซ็ตจะทำได้เท่าไหร่ คาดการณ์ก็อยู่ที่ประมาณสักเก้าสิบบาทต่อหุ้นนะครับ
โอ้ครับ
ซึ่งเป็นกำไรที่ยังยังทำไม่ได้ด้วยนะนะครับเก้าสิบบาทต่อหุ้น
อืม ครับ
ดัชนี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับหารเก้าสิบก็อยู่ประมาณสัก พี อี สิบแปดจุดสามห้า เท่านะครับนั่นก็ต้องบอกว่าก็เป็นโซนที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ เอ่อผมเลยคิดว่าตลาดเองเนี่ยจริงๆ ถ้าถามเรื่อง valuation เองก็ต้องบอกว่ามันตึงตัวจริงแหละแต่สภาพคล่องกับ ความคาดหวังเชิงบวกของตลาดเองเนี่ยยังมีอยู่เยอะเหมือนกันนะครับเพราะเราคาดหวังเรื่องของการ ฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะครับอย่างล่าสุดเองเนี่ยโนมูระมองยังไงบ้างนะว่าปีนี้ จี ดี พี เราแผ่วลงเรารู้อยู่แล้วว่าเรากำลังหาฐาน การฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะครับแบบ W shape เราลงมาขา bottom out รอบหนึ่งไปแล้วในช่วงไตรมาสสองปีที่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
อันนั้นคือตัว จี ดี พี นะครับแล้วก็ฟื้นตัวขึ้นมาในช่วงต้นปีบ้างแล้วเรากำลังจะลงขา W ขาสุดท้ายนะครับซึ่งน่าจะเป็นไตรมาสสามหรือว่าแย่สุดก็ไตรมาสสี่ปีนี้ และไอ้ภาพของการดีดตัวในปีหน้าเนี่ยเอ๊ะมันจะเร่งมากน้อยแค่ไหนแต่ก็มีมุมมองของโนมูระที่ค่อนข้างจะจะเป็นบวกเล็กๆนะว่าปีหน้าเราน่าจะโตได้จากฐานต่ำเนี่ย สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับซึ่งเป็นปีที่ คาดการณ์ว่า ตัวนักท่องเที่ยวต่างชาติน่าจะกลับเข้ามาในไทยเพิ่มมากขึ้นนะครับจากการคุมสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ดีขึ้นเป็นลำดับนะครับเพราะเราก็เริ่มมีภาพที่ค่อยๆฉีดวัคซีนได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็อาจจะเห็นการดีดตัวของ จี ดี พี ไทยเนี่ยนะครับขึ้นไปในปีหน้าเนี่ย ในระดับประมาณสัก โอ้เยอะนะ เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
โอ้โห กระโดดไปนู่นเลยเหรอพี่
อืม คือถ้าเป็นเป็นแบบนี้ผมเลยคิดว่า
อืม
เออถ้าถ้าเป็นเป็นขนาดนั้นเนี่ยผมว่า ผมยังไม่เห็นไส้ในนะว่าโนมูระเขามองไอ้
อืม
เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจาก จากมุมมองตรงไหนบ้างแต่ถ้ามันไกลขนาดนั้นเนี่ยผมคิดว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ย
อืม ครับ
เอ่อมันอาจจะมีโอกาส sideway sideway up นะครับในระดับกลางยาวระดับปีหนึ่งนะครับถึงปีนิดๆได้เลยนะครับที่แล้วตอนนี้เนี่ยหาฐานก่อน
อืม
<laughs> นะครับคือฐานเนี่ยผมคิดไว้ว่ามันไม่มีไม่น่าจะมี
<laughs> ครับ
low เดิมจาก หนึ่งพันห้าร้อย ที่ test ไปในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนก่อนหน้านู้นแล้วนะครับ
ครับ
สำหรับรอบรอบหลังสุดนะแต่ว่า
อืม
การย่อลงไปรอบนี้มันจะไปพักตรงไหนเท่านั้นเองซึ่ง มิติมุมมองตลาดหุ้นไทยตอนนี้นะครับถามว่าต่างชาติเขามี impact กับตลาดหุ้นไทยเยอะไหม
ครับ
แน่นอนครับ tapering มาเนี่ย outflow เนี่ยเกิดอยู่แล้วผมคิดว่าอย่างน้อยๆเนี่ย สามหมื่นล้านบาทที่อาจจะเป็น net sell ออกมาเนี่ยน่าจะเห็นนะครับ
อืม
แล้วผมเชื่อว่า สถาบันประเทศตอนนี้กำลังเตรียม position ไว้รองรับความเสี่ยงนี้อยู่นะครับแต่หลายคนอาจจะไม่ทราบว่า ตลาดหุ้นไทยณตอนนี้เนี่ยนะครับ impact ของนักลงทุนต่างชาติที่มีต่อตลาดหุ้นไทยน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับมันเกิดจากอะไรโครงสร้างตลาดหุ้นไทยเมื่อ สิบถึงสิบห้า ปีที่แล้วเนี่ยนักลงทุนต่างชาติจะมีสถานะประมาณสัก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
ครับอืม
ก็บอกว่าเยอะไหมเยอะนะ
เยอะเยอะเยอะมากครับ
นะครับ คือประมาณสักครึ่งหนึ่งหรือว่าเกินครึ่งขึ้นไปอีกนะครับ
อืม ครับ
ใช่แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาเหลือประมาณสัก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วงที่เขาเยอะเนี่ยก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็หมายความว่าน้ำหนักเขาเนี่ยน้อยกว่าคนในประเทศแล้วตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นตลาดหุ้นไทยเวลาพักจากเรื่อง taper เนี่ย มันจะลงลึกมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับคนไทยมองเศรษฐกิจไทยยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่ผมอยากจะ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 แชร์ให้แต่ว่าเราก็เห็นสัญญาณของตัว reopening มันค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับก็เลยเป็นภาพที่ผมคิดว่าเอ๊ะถ้ามันเป็นสถานการณ์แบบนี้ตลาดหุ้นไทยก็ไม่ควรจะต้องทำโล ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย แล้วนะครับนี่คือแย่แล้วอะลงไป หนึ่งพันห้าร้อย ก็ถือว่าแย่มากแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็นักลงทุนโดยส่วนใหญ่ก็คงไม่ใช่ ไม่ได้มีการเตรียมการเพราะเราก็รู้อยู่ว่า tapering มันกดดันเงินบาทอ่อนค่านะครับภาพของตัว outflow ออกจากตลาดหุ้นเอเชียทุกประเทศแหละ นะครับเพราะฉะนั้นก็มีการเตรียมเงินไว้รองรับอยู่ก็เลยคิดว่าฐานตลาดเองเนี่ยเลเวลที่นักลงทุนพอซื้อลงทุนได้ก็ หนึ่งพันหกร้อยสิบ จุดลงมาถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เนี่ยโซนนี้ก็เริ่มเป็นโซนที่ถ้าพักลงมาก็เริ่มซื้อได้ครับผม
ครับผมโอเคอย่างนี้อยากให้ให้พี่เอ็ดดี้ช่วยเตือนนักลงทุนหน่อยฮะว่าอย่างโอกาสที่จะเกิด panic sell แบบแรงๆเนี่ยในช่วงแบบถ้าสมมุติว่าสัญญาณของ คิว อี tapering เขาประกาศออกมาเนี่ยฮะการทำตัวนักลงทุนต้องทำตัวยังไงดีฮะในช่วงเวลานั้นจะต้องแบบขายตามภาวะตลาดไปเลยไหมบรรยากาศหรือว่าจะรอรับยังไงดีฮะ
ครับ ครับ ครับคือต้องต้องบอกว่าตลาดลงแรงก็จะมีมีฐานก็จะมีฟื้นตัวแรงๆนะครับ
อืม
ภาพของตัว <coughs> panic ถ้าจะทำให้ตลาดเองแย่ที่เราคิดเนี่ยมันต้องเป็นการ panic เกิดจากเรื่องตัว crisis หรือว่าความเสี่ยงอะไรรอบใหม่ที่เรายังไม่รู้นะครับเรื่อง
อืม
taper เนี่ย
อืม
ก็มีการคาดการณ์ว่าเอ้ outflow มันจะออก
ครับ
เวลามันออกออกออกนะครับอันเนี้ยเราก็ต้องไปดูต่อว่าเอ๊ะโครงสร้างเศรษฐกิจของเอเชียหรือว่าประเทศใหญ่ๆเนี่ยใครจะมีปัญหาไหมนะครับถ้ายังไม่มีนะครับมันก็จะเป็นการ
อืม
ดึง position เงินกลับธรรมดานะครับแล้วก็การลงทุนก็จะมา มองในเรื่องตัวปัจจัยพื้นฐานมากขึ้นนะครับอิงในเรื่องตัวการฟื้นตัวเศรษฐกิจฐานกำไรตลาดนะครับมากกว่าที่เรา enjoy หรือว่าลงทุนง่ายๆกับตัวสภาพคล่องที่มันสูงนะครับที่มันอัดเข้ามาราคาสินทรัพย์มันก็จะ
อืม
overprice ไปในในบาง segment บางส่วนนะครับมันก็จะเป็นการแปรเปลี่ยนลักษณะนั้นเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิด แรงกดในเรื่อง outflow นะครับที่มันเกิดขึ้นจากการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินมันไปทำให้ประเทศไหนประเทศหนึ่งซึ่งมี impact ในเรื่องตัวโครงสร้างเศรษฐกิจแล้วเกิด crisis ขึ้นมาไอ้นี้ต้องบอกว่า ตลาดจะลงแรงที่เราคิดแต่ในเบื้องต้นเราคิดว่ายังยังไม่น่าจะเห็นภาพนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนโดยรวมเองเนี่ย ให้โฟกัสกับตัวเศรษฐกิจไทยดีๆแล้วกันว่า รัฐบาลเขาสามารถนะครับ ฉีดวัคซีนได้เยอะขึ้นอย่างที่เขาวางแผนไว้ไหมนะครับไอ้ตัวเลขที่ประกาศไว้ว่าจะนำเข้ามาเท่านั้นเท่านี้เนี่ยนะครับมันสามารถมาได้ตามไทม์ไลน์ที่คิดไว้แล้วก็ฉีดได้เร่งตัวจริงๆนะครับจำนวนการฉีดวัคซีนก็เพิ่มขึ้นเป็นลำดับนะครับอย่างที่เคยวางแผนไว้ไหมนะครับอันนี้ก็คงเป็นภาพหลักแล้วก็ สำคัญเรื่องนึงคือกระสุนทางการคลังนะครับว่า รัฐบาลนี่กำลังมีการพิจารณาในเรื่องตัวขยายเพดานหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี อยู่นะครับจากเลเวลตอนนี้คือ เอ่อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของของตัว จี ดี พี ใช่ไหมครับ
ครับ
เราจะขยับขึ้นไปสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าขยับขึ้นไปได้นะครับแล้วเม็ดเงินทางการคลังที่จะออกมากระตุ้นเศรษฐกิจระยะยาวเนี่ยนะครับมันดู เอ่อมีความชัดเจนมากน้อยแค่ไหนถ้ามีความชัดเจนเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวดึงความเชื่อมั่นได้เลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะฟื้นละในโครงสร้างระยะยาวจากที่ก่อนอันนี้เราใช้เงิน ไปเยียวยานะครับ ผลกระทบระยะสั้นเนื่องจากการต้องหยุดงานนะครับภาคบริการการล็อกดาวน์นะครับอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ทำให้เรามีความหวังมากขึ้นต่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยครับผม
โอเคครับ ขอย้อนไปตัวเลข จี ดี พี นิดนึงฮะ อย่าง เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าน่าสนใจเลยครับพี่เอ็ดดี้ ถ้าอย่างนี้ถ้าถ้ามาตีเป็นมูลค่าของ valuation ของเซ็ตในปีหน้าครับพี่ มีโอกาสที่จะทำสถิติสูงสุดใหม่อีกรอบไหมครับพี่ ดูแล้วจากจากถ้าตัวเลข จี ดี พี สมมติสมมติฐานตัวเลขนี้ครับ
ครับ ครับจริงๆ จี ดี เอ่อตัวเศรษฐกิจไทยปีนี้แล้วก็ดัชนีเป้าหมายปีนี้ผมไม่ได้ไม่ได้ปรับเพิ่มอะไรเลยนะนะครับโซ่ผมยังวางไว้ที่เดิมก็คือ
อืม ครับ
หนึ่งพันหกร้อย จุดบวกลบนะครับซึ่งเซ็ตไทยเนี่ยยืนปีนี้ หนึ่งพันหกร้อย จุดบวกลบถือว่าดีมากแล้วนะ
อืม
นะครับถือว่าดีแล้วนะครับกับความเสี่ยงเรื่องเศรษฐกิจที่มันชะลอลงแล้วก็
ครับ
ภาพของตัว tapering ที่กำลังจะเกิดถ้ายืนได้ หนึ่งพันหกร้อย บวกลบถือว่าถือว่าเป็นแฟร์มากกว่านั้นถือเป็นโบนัสนะครับมากกว่านั้นถือว่าเป็นโบนัส
อืม ครับ
แต่ว่าปีหน้าเองเนี่ยอย่างน้อยๆนะอย่างน้อยๆเราควรเห็นดัชนีเลเวลผมยังไม่ได้วางตัวดัชนีเป้าหมายที่เป็นตัวเลข ที่ที่เป็นทางการนะครับผมคิดว่าดูแล้ว เอ่อ อี พี เอส สักเก้าสิบบาทนะครับตัวเป้าหมายสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ พอเป็นไปได้
พอเป็นไปได้
พอไปได้ แต่ถ้าเออแต่ถ้าข้ามไปปี สองพันยี่สิบสาม นะครับก็อาจจะสูงกว่านั้นหน่อยสักประมาณสักร้อยจุดนะครับโดยประมาณนะครับก็ลองดูก็ลองลองบวกๆดูอันนี้เป็นเป็นการคาดการณ์เบื้องต้นคร่าวๆนะครับคือถ้าเกิดมันเป็นไปตามที่เราสมมติฐานจริงอ่ะ ปีนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติแทบไม่เข้ามาเลยปีหน้าเราเริ่มฉีดวัคซีนได้เยอะขึ้น
ครับ
เรา reopening เศรษฐกิจได้แล้วก็เรามียารักษาภายในซึ่งองค์การเภสัชกรรมสามารถผลิตได้นะครับ cover จำนวนประชากรต่อเดือนเนี่ย สามจุดสอง ล้านคนต่อเดือนก็หมายความว่าโอกาสในการเสียชีวิตของคนไทยก็จะน้อยลงไปเพราะเรามียารักษาโควิด ภายในในการดูแลนะครับระดับหนึ่งแล้วเราก็มี learning curve ในเรื่องการป้องกันตนเองที่ที่ดีขึ้นเพราะว่าตอนนี้ออกไปไหนมาไหนเนี่ย ผมคิดว่า เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ น่ะคนไทยใส่หน้ากากถูกไหมครับ
ใช่
เออซึ่งมันก็จะเป็นภาพที่ต่างกับตัวต่างประเทศบางบางประเทศเขาใช้
อืม
ห้าสิบ ห้าสิบ บางประเทศเขาโอ้เจ็ดสิบเลยไม่ใส่ไม่ใส่หน้ากากเลยก็มีนะนะครับแต่คนไทยก็ยังก็ยังมีความป้องกันตัวเองที่ค่อนข้างเข้มงวดอยู่ผมคิดว่าคือถ้าเราแก้ปัญหาพวกนี้ได้เนี่ย การฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาไทยก็น่าจะมีภาพที่เพิ่มขึ้นระดับเพราะเราจะเรียนรู้การอยู่ร่วมกับโควิด สิบเก้า ได้นะครับแต่ถ้าโชคร้าย <laughs> มันกลายพันธุ์แล้วมันไม่มียารักษาอีกหรือว่าไม่มีตัววัคซีนอีกอันนี้ก็ต้องเป็นอะไรที่ต้องไปประเมินกันต่อในช่วงต่อไปแต่เอาเนื้อภาพที่เห็นตอนนี้ก่อนก็คิดว่าเอ๊ะ ตลาดมันน่าจะ พักลงมาแล้วก็ค่อยๆฟื้นตัวนะครับแล้วก็ ตามช่วงปกติของ เวลานโยบายการแปรเปลี่ยนของสหรัฐแล้วกันนะครับ
ครับ
ช่วงที่เขา taper เสร็จเนี่ยนะครับจริงๆแล้วหลายคนอาจจะไม่ทราบว่า เงินนะครับเงินที่อยู่ในสินทรัพย์ปลอดภัยโดยส่วนใหญ่มันวิ่งกลับเข้ามาใน equity market นะ
อืม
นะครับหลายคนงงว่าเอ๊ะมันทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะนะครับใช่เงินของคนที่ลงทุนพวกอิงปัจจัยพื้นฐานนะครับ โดยส่วนใหญ่หรือว่าคนที่เขาเน้นความปลอดภัยเนี่ย
ครับ
ในช่วงที่เศรษฐกิจแย่ๆเขาจะไม่เขาจะไม่ลงทุนหุ้นนะครับแต่พอภาพของตัวนโยบายการเงินคือดอกเบี้ยกำลังจะขยับขึ้นนะครับหรือว่าเขาเริ่มเห็นว่าเอ๊ะ ตัว วงเงิน คิว อี จะเริ่มลดระดับลงมาเนี่ยนะครับ เงินมันจะ move ออกจากตัวพันธบัตรเข้าตัวตลาดหุ้นนะครับเพียงแต่ว่าการเข้ามาในช่วงแรกเนี่ยมันจะยังยังไม่มากพอที่จะตลาดขึ้นไปได้เลย
ครับ
เพราะว่า ภาพของการ switching เนี่ยมันจะมีการรอให้มีการ take profit ก่อนแล้วค่อยๆเข้ามานะครับและหลังจากนั้นเองตลาดแต่ละประเทศเองจะดีมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจภายในนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เองบทสรุปก็คือระยะสั้นเนี่ยยังผันผวนยังเสี่ยงอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดภาพ tapering ชัดย่อลงมาเอาละนะครับตอนนี้จะเป็นจุดที่เรามองการลงทุนนะครับแบบเป็น long term มากขึ้นนะครับผม
อืมครับผมโอเคอย่างนี้เข้ามาเชิงกลยุทธ์สักนิดนึงครับพี่เอ็ดดี้ว่าตอนนี้เองเนี่ยคนก็เริ่มแบบว่าจะเตรียมตัวกันแล้วครับขายตอนนี้ขายหมูไหมครับพี่แล้วสำหรับหุ้นเนี่ยในเปิดประเทศเนี่ยเริ่มแพงไปหรือยังฮะจะ
ครับ
ช่วง panic sell เนี่ยกลับเข้าไปอีกรอบได้ไหมครับพี่ <laughs>
ผมให้หลักคิดอย่างนี้นะหลายคนจะกังวลเรื่องการขายหมูนะครับ
เออครับ
แล้วก็ซื้อซื้อแพง นะครับ
ใช่
ผมว่านักลงทุนไทยเนี่ยควรจะตัดเรื่องพวกนี้ออกไปได้แล้วนะครับเรื่องขายหมูซื้อแพงนะครับหรืออะไรพวกนี้เราควรจะคิดว่ากลยุทธ์เราคืออะไรมากกว่า
อืม ครับอืม
นะครับโซ่ถ้าเราลงทุนแล้วเรา happy เรามีความสุขนะครับจากการตัดสินใจของเราเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่ดีกว่านะครับไอ้เรื่องพวกนั้นมันเอาไว้แซวกันได้แบบว่าเออเราแซวกันตามหน้า
<laughs>
Facebook แบบโอ้ยวันนี้ขายหมูตัวนี้ไปอะไรเงี้ยนี่แซวกันในคำถามนึงแต่อย่าเอาเรื่องพวกนี้มามาทำทำให้ภาพของการลงทุนเราเป๋หรือว่ากระทบจิตใจเราคือผมคิดว่าสภาพจิตใจเราเนี่ยต้องเวลาเราลงทุนอะไรก็ตามเนี่ยต้องมั่นคงที่สุดต้องนิ่งที่สุดนะครับมันเกิดจากภายในก่อนคือถ้าเรานิ่งเนี่ยวิธีคิดในการลงทุนอะไรต่างๆเราก็จะ
อ่า ครับ
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะตัดสินใจด้วยเหตุและผลแล้วก็จะมีความแม่นยำมากขึ้นนะครับ
อืม อืม ครับ
เพราะฉะนั้นง่ายๆเลยตอนนี้โซ่เห็นภาพตลาดแล้วก็ข้อมูลที่พี่แนะนำลงทุนแบบนี้นะครับถ้าโซ่รู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเสี่ยงอยู่นะนะครับแล้วโซ่ได้เลือกตัดสินใจไปแล้วว่าเอ๊ะตอนนี้เราถือหุ้นสัก
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอเดี๋ยวรอดูที่จังหวะตลาดลงมาแล้วค่อยๆซื้อแล้วแบ่งเป็นโซนเป็นโซน โซ่ได้ทำตามแผนตัวเองนะครับแล้วก็ดูความเสี่ยงที่เข้ามากระทบเรื่อยๆว่าเอ๊ะมันแย่ที่เราคิดมากน้อยแค่ไหน นะครับถ้าเราได้ทำแบบนี้ผมเชื่อว่า เราจะมีความสุขนะครับในเรื่องการลงทุนว่าเออเราได้
อืม
บริหารจัดการนะครับจากที่เราคิดไปแล้วถ้าอะไรที่มันดีที่เราคิดนั่นคือโบนัสครับอย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องที่จะอยู่กับเราไปยาวๆอะไรที่มันเป็นเหตุการณ์พิเศษเช่น มองว่าหุ้นตัวนี้จะขึ้นมาได้สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ บังเอิญมันขึ้นไปเด้งหนึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์พิเศษนะครับอย่าบอกว่าเรา เออเขาเรียกอะไรอ่ะเราจะทำไม่ได้แบบนั้นตลอดไปนะครับบางทีมันเป็นเรื่องที่เราคาดการณ์ว่ามันจะดีนะครับแต่ว่าเฮ้ยมันบังเอิญดีที่เราคิดมากเลยเฮ้ยเราถือว่าตัวนี้มันถือว่ามีโชค
ครับ
เข้ามานะครับเราคิดถูกในช่วงแรกว่าเออไซเคิลหุ้นลักษณะนี้มันน่าจะมาแล้วนะครับงั้นถ้าเราเข้าใจแบบนี้นะครับหรือเราลงทุนหุ้นตัวหนึ่งไปนะครับแล้วเกิดว่า เฮ้ยมันผิดทาง คาดการณ์ว่ากำไรจะดีมากๆเลยนะครับเราก็ต้องคิดเสมอว่าเอ้ยถ้ามัน
<chuckles> ครับ
earning มาไม่ดีจะทำอะไรนะครับ
อืม
cut loss ก็ต้อง cut loss ครับเออ
อืม
ต้องชัดชัดเจนตัวเองคือคือต้องกล้า cut loss เลยเอ้ยตัวนี้ลงทุนไปผิดแล้วนะครับ
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นกูรูท่านนั้นท่านนี้หรือแม้แต่ผมเองนะครับก็เอ่อเคยแนะนำไปแล้วก็บางทีมันไม่เป็นอย่างที่คิดนะครับก็ ก็ต้องแนะนำลงทุนว่าเอ้ยมันมันผิดทางแล้วแบบนี้ก็ต้องก็ต้อง stop loss เหมือนกันครับผมแต่ว่าเราต้องมีความสามารถในการตัดสินใจในการลงทุนเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านบวกด้านลบนะครับงั้นกลับมาที่ที่ภาพตลาดเนี่ยผมคิดว่ากรอบที่เราควรจะแบ่งซื้อนะครับก็
อืม
หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ หนึ่งห้าแปดศูนย์ กรอบโซนนั้นเนี่ยเป็นโซนถ้าเกิดพักลงมาก็เริ่มซื้อหุ้นได้นะครับ
ครับ
เวทพวก reopening เพิ่มขึ้นกว่าช่วงก่อนหน้านี้หน่อยเพราะว่า reopening ก่อนหน้านี้มันดูไม่ค่อยมีความหวังแต่ตอนนี้มันดูมีความหวังมากขึ้นว่า reopening มันน่าจะค่อยฟื้นตัวก็พยายามเลือกหุ้นที่ฐานกำไรน่าจะดีพวกกลุ่มขนส่งอ่ะ บีที
อืม
เอส บี เอ็ม พวกนี้ผมว่าน่าสนใจนะถ้าจะลงทุนยาวๆค่อยๆมองโอกาสนะครับส่วนพวก long term theme พวกโรงไฟฟ้าพวกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ไอ ซี ที พวกเนี้ยนะครับอยู่ในกระแสที่ยาวๆมันไปได้อยู่แล้วนะครับก็ค่อยๆตามดูครับผม
โอเคได้ครับพี่ <laughs> ก็นี่ก็เป็นนะครับมุมมองนะครับผ่านสายตาจากคุณกรภัทร วรเชษฐ์นะครับจากค่ายของหลักทรัพย์นะครับโนมูระพัฒนสินนะครับที่นอกเหนือจากวันนี้เราจะได้วิวมุมมองเรื่องของการลงทุนในปีนี้แล้วก็ปีหน้าด้วยนะครับรวมไปถึงคุณกรภัทรเองก็ยังให้ mindset ในการลงทุนด้วยนะครับว่าการขายหมูเนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดนะครับแต่ว่าการรักษาพอร์ตให้เราเนี่ยมีกำไรเติบโตในระยะยาวแบบยั่งยืนเนี่ยก็ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จแล้วนะครับในการลงทุนนะครับก็ตลาดหุ้นไทยในวันนี้เองก็ยังดูเหมือนว่าจะยังมี upside นะครับที่สร้างผลตอบแทนต่อเนื่องนะครับไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแล้วก็น่าจะมีความชัดเจนอีกครั้งนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยนะครับซึ่งดังนั้นเองการวางกลยุทธ์นะครับก็ยังคงเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะว่าปัจจัยเนี่ยต่างๆเนี่ยดูเหมือนว่าจะผันแปรไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับการยึดปัจจัยพื้นฐานแล้วก็การลงทุนแบบระมัดระวังตัวเนี่ยก็ถือเป็นสิ่งที่สำคัญและก็จำเป็นอย่างมากนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณกรภัทรเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับข้อมูลนะครับขอบคุณครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับผม
ครับและคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปเจาะลึกนะครับแล้วก็นำข้อมูลการลงทุนนะครับในรูปแบบไหนมาฝากคุณผู้ชมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมสองคนนะครับชัยรัตน์ พุ่มมาลานะครับกับพี่เอ็ดดี้คุณกรภัทรนะครับขอลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันเลยนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม